วันนี้มีหลงกับหมอนทองนะครับจากบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยเลยนะครับ
เรียนบ้านเราเรียน
โอเค กิน กิน มองกล้อง มองกล้องกันนิดนึงนะครับ พี่กิ๊ดกินเลย ยกนิ้วโป้ด้วย ยกนิ้วโป้ด้วย <laughs> โอเคครับ แม่ค้าครับ นี่สวนอะไรครับ
สวนกรกนกค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัตว์ค่ะ บ้านห้วยตม หมู่ 7 นะคะ
โอเค มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
0806315433 ค่ะ
โอเคครับ